เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังจะซื้อรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาทั้งหมดทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็ราคาเครื่องพร้อมโปร สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า channel Android นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ในช่วงเวลาเย็นๆ หลังเวลา 18 นาฬิกานะครับ เราจะมาอัปเดตราคาของมือถือในฝั่งของ Android กันนะครับสำหรับวันนี้ผมมีมือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจในเรื่องของราคานะครับ ซึ่งเป็นมือถือยี่ห้อ Oppo นะครับ ในคลิปที่ผ่านมาผมได้ทำการแกะกล่องรีวิวสำหรับ Oppo A91 กันไปแล้วรุ่นนั้นก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้จากช่องของเรา มีโปรโมชั่นสำหรับการซื้อเครื่องลดราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับ Oppo A91 แต่ว่าสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาดูยี่ห้อ Oppo เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่ราคาถูกกว่าทางด้าน Oppo A91 นะครับ นั่นก็คือ Oppo A31 ซึ่งการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 490 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคา 490 บาท เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปร แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ มากมายนะครับ ใครที่อยากจะซื้อนะครับสำหรับ Oppo A31 เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปร ราคาเริ่มต้น 490 บาท เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดทั้งหมดในคลิปอย่างแน่นอนนะครับ เราก็จะมีราคาเครื่องเปล่ามาให้กับคนที่ไม่อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับสำหรับ Oppo A31 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังจะซื้อรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาทั้งหมดทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็ราคาเครื่องพร้อมโปร อัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ 23 มีนาคม ปี 2563 ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของราคานะครับ เดี๋ยวผมขอบอกสเปคของ Oppo A31 ตัวนี้สักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบว่าสเปคเป็นอย่างไร รุ่นนี้หน้าจอของเขาจะเป็นจอแบบ LCD นะครับขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้ว มีความละเอียดเป็นแบบ HD Plus ชิปเซ็ตที่ให้มาเป็น MediaTek Helio P35 นะครับ แรมที่ให้มา4 กิก ส่วน ROM หรือว่าความจุก็ให้มา 128 กิก สามารถใส่ Memory Card หรือว่าใส่ Micro SD Card ได้สูงสุดถึง 256 กิก ในส่วนของกล้องหลังนั้นให้มา 3 ตัวนะครับสำหรับเลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์อีก 2 ตัวให้ความละเอียดมาเท่ากันอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้านั้นให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม แบตเตอรี่ที่ให้มาก็คือ 4,230 มิลลิแอมนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน9 ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน6.1 นี่เป็นสเปคของ Oppo A31 ปี 2020 นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อนนะครับ เป็นของเว็บไซต์ Lazada มีมาให้กับทุกท่านได้ดูอยู่ 2 ร้านนะครับ ร้านแรกเป็นของ Oppo Official Store ของเขา แล้วก็ช่วงนี้มีการจัดโปรโมชั่น Birthday Sale สำหรับ Lazada นะครับ มีส่วนลดมาให้มากมาย ซึ่งจะมีการจัดในวันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับสำหรับ Oppo A31 รุ่นนี้ขายอยู่ที่ 5,499 บาทเท่านั้น ซื้อวันนี้มีของแถมให้มูลค่าถึง 2,000 บาทนะครับสำหรับการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน จ่ายเพียงเดือนละ 549 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ มีให้เราเลือกอยู่ 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่ Lazada กำหนดนะครับ มีประกันของศูนย์ Oppo 1 ปีเต็ม ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ขายราคา 5,499 บาทก็จริง แต่ว่ามีของแถมให้มูลค่าถึง 2,000 บาทนะครับ แค่ของแถมก็คุ้มแล้ว ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถดูรายละเอียดแล้วก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ 5,499 บาท ดูกันต่อที่ร้านที่ 2 เป็นของเว็บไซต์ Lazada เหมือนกันนะครับสำหรับร้านนี้จากราคาปกติ 5,499 บาทนะครับ ลดเหลือ 4,890 บาทเท่านั้น ซื้อวันนี้มีของแถมเป็นเคสแล้วก็หูฟังมาให้นะครับสำหรับการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าจะไม่สามารถผ่อนได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน มีประกันของศูนย์ Oppo มาให้ 1 ปีเต็ม นี่เป็นราคาของร้านที่ถูกที่สุดสำหรับการซื้อ Oppo A31 ปี 2020 เท่าที่ผมเช็คมาสำหรับเว็บไซต์ Lazada นะครับ ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อราคา 4,890 บาทเท่านั้น รีบกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อที่อีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นของเว็บไซต์ Shopee หรือว่าแอป Shopee นั่นเองสำหรับ Oppo A31 ปี 2020 เป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 นะครับ สินค้าเป็นของแท้ประกันศูนย์ Oppo 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 5,499 บาท Shopee ลดราคาให้เหลือ 4,670 บาทเท่านั้น นี่เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ซื้อไปแล้วสามารถใส่ได้ทุกซิม ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อสำหรับ Oppo A31 ของ Shopee ราคา 4,670 บาท ท่านสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงความคิดเห็นด้านบนสุด แล้วจะบอกนะครับว่าเป็นของ Lazada หรือว่าเป็นของ Shopee ท่านชอบของเว็บไซต์ไหน ก็สามารถกดดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของเว็บไซต์นั้นที่ด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ Oppo A31 นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นการลดราคาที่น่าสนใจจริงๆสำหรับปลายเดือนมีนาคม มีของแถมมาให้มากมาย แล้วก็มีส่วนลดมาให้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันเลยที่ค่ายแรกเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ Oppo A31 รุ่น RAM 4 ROM 128 อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสามารถซื้อได้ในราคา 490 บาท นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถซื้อได้ในราคา 490 บาท ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม dtac เท่านั้น แล้วก็เครื่องจะถูกระงับนะครับ หากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกัน 2 รอบบิล ซึ่งรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกสำหรับการซื้อ Oppo A31 ในราคา 490 บาท ก็จะมีให้เลือกอยู่ถึง 3 โปรเลยนะครับ แบบแรกจะเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ก็ซื้อ Oppo A31 ได้ที่ราคา 490 บาท นี่เป็นราคาเครื่องนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอยู่นิดนึงนะครับ เราจะต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าด้วย 1,000 บาท เพราะฉะนั้นในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็คือจะต้องจ่ายค่าเครื่องก็คือ 490 นะครับ แล้วก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าด้วย 1,000 รวมจ่ายก็ประมาณ 1,490 บาทเท่านั้น มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับสำหรับโปรนี้ ส่วนโปรตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ oppo a31 ได้ที่ราคา 2,590 บาท แต่ว่าโปรนี้จะไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องก็คือ 2,590 บาทเท่านั้น อินเทอร์เน็ตก็เพียงแค่เดือนละ 599 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ชอบอินเทอร์เน็ตรายเดือนที่ถูกลงมานะครับ ก็เป็นรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือนก็ซื้อ oppo a31 ได้ที่ราคา 2,990 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือน ก็คือเราจะต้องใช้งานจนครบสัญญา ไม่ว่าเราจะเลือกโปรไหนจากทั้ง 3 โปรนี้นะครับ เราถึงจะสามารถเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินหรือว่ายกเลิกได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะซื้อนะครับสำหรับ oppo a31 จากทางค่าย dtac สามารถไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ dtac Shop ทุกสาขา ราคาเริ่มต้น 490 บาท เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปร แล้วก็เป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 เลยนะครับสำหรับค่าย True Move H สำหรับ Oppo A31 รุ่น RAM 4 ROM 128 เหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ก็ใส่ได้เฉพาะซิม True เท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา มีขายอยู่ 1 ความจุนะครับก็คือ 128 กิก มีให้เราเลือกอยู่ 2 สี ถ้าเราอยากจะซื้อไปหาซื้อกันได้ที่ True Shop หรือว่าศูนย์ True นะครับ มีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านท่านสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 2,499 บาทเท่านั้น ซึ่งมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้นะครับสำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา 2,499 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 นะครับ รวมจ่ายก็ประมาณ 2,999 บาท มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือน ก็คือเราจะต้องใช้งานจนครบสัญญาถึงจะสามารถยกเลิกได้นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปร 699 ให้เรามาทั้งหมด 18 กิกที่ความเร็วสูงสุดถึง 300 เมกส่วนค่าโทรนั้นให้มา 300 นาที แล้วก็โปรตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา 2,999 บาท จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าด้วย 500 รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 3,500 บาทประมาณนี้นะครับมีสัญญาในการใช้งานเหมือนกันเลยก็คือ 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มา 14 กิกนะครับค่าโทรให้มาใช้ทั้งหมด 250 นาที แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนถูกที่สุดนะครับก็คือเดือนละ 499 บาทต่อเดือน สามารถซื้อ oppo a31 ได้ที่ราคา 3,499 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 รวมจ่ายก็ประมาณ 1,999 บาทสำหรับโปรนี้นะครับ มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็คือให้มาเพียงแค่ 9 กิกเท่านั้น บอกเลยว่าไม่เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนสำหรับค่าโทรนั้นให้มา 200 นาที อินเทอร์เน็ตเมื่อเราใช้ครบ 9 กิกความเร็วก็จะช้าลงนะครับ จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามา แต่ว่าค่าโทร 200 นาที ถ้าเราโทรเกิน จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาจากแพ็กเกจที่เราเลือกนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั้นเชื่อมต่อได้ไม่อั้นนะครับ ตามเซเว่นหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ นี่เป็นราคาสำหรับการซื้อ Oppo A31 จากค่าย True Move H นะครับ ใครสนใจไปหาซื้อกันได้ที่ True Shop ทุกสาขา ไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับค่าย AIS โปรโมชั่น AIS Hot Deal นะครับสำหรับการซื้อ Oppo A31 จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ รุ่นนี้จะใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้น แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,499 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือกอยู่ 3 โปรเลยนะครับ ด้านบนสุดเป็นรายเดือนเดือนละ 449 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 3,499 บาทนะครับ จ่ายล่วงหน้า 800 โปร 549 ซื้อเครื่องได้ราคา 2,999 บาท จ่ายล่วงหน้า 800 เหมือนกัน แล้วก็โปร 649 ซื้อเครื่องได้ราคา 2,499 บาท แล้วก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าด้วย 800 บาทนะครับ ซึ่งด้านล่างก็เป็น Oppo ในรุ่นอื่นๆนะครับ ท่านอยากจะซื้อรุ่นไหนก็สามารถดูรายละเอียดได้ นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ Oppo A31 จากค่าย AIS นะครับ ใครสนใจสามารถไปติดต่อสอบถาม ไปหาซื้อกันได้ที่ AIS Shop หรือว่า Television Shop ใกล้บ้านท่าน ซึ่งนี่ก็เป็นโปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Oppo A31 ในปลายเดือนมีนาคมปี 2563 ทั้งการซื้อเครื่องเปล่านะครับ มีโปรโมชั่นการลดราคาแล้วก็ของแถมมากมาย แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น 490 บาทจากค่าย dtac นะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่าน ไม่มากก็น้อยในการที่จะนำไปใช้เป็นข้อมูลเพื่อซื้อ Oppo A31 ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้า สวัสดีครับ